มามาตักให้ มาน้องน้องเอาใช่ไหม น้องเอาใช่ไหม หรือว่าหมาหมาแต่เรา
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านไช่แม่บ้านไต้หวันค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแม่บ้านไช่ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ คลินิกแพทย์แผนจีนที่ไต้หวันนะคะพอดีว่า เมื่อวันสองวันก่อนนะคะแม่บ้านไช่รู้สึกแบบมีอาการแบบ อาการเหมือนแบบไม่ค่อยสบายตัวอาการคล้ายๆกับวัยทองนะคะคือความจริงอะมันเป็นมาหลายเดือนแล้วล่ะรู้สึกว่าจะเป็นเดือนสลับเดือนนะคะจะเป็นช่วงก่อนที่จะมีประจำเดือนนะคะ ก็เป็นเรื่องโรคของผู้หญิงเนาะหลายๆคนอาจจะเคยมีอาการแบบนี้นะคะแบบแม่บ้านใช่นะคะคือตั้งแต่ ตอนที่ก่อนก่อนที่จะมีลูกอะไม่เคยมีอาการแบบนี้เลยนะแล้วก็ไม่ค่อยปวดประจำเดือนด้วยนะคะนานๆทีถึงจะปวดนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่มีอาการก็คือจะปวดหัวคล้ายๆกับไมเกรนนะคะช่วงก่อนที่จะมีประจำเดือนแล้วก็จะแบบอารมณ์หงุดหงิดอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าหลังคลอดลูกอะค่ะมันมีเพิ่มมาอีกมันมีเพิ่มมาอีกก็คือแบบเรารู้สึกร้อนๆหนาวๆส่วนใหญ่จะเป็นช่วงกลางดึกนะคะแล้วก็ตื่นมาแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะก็จะเป็นช่วงหลังที่คลอดลูกอาการคล้ายๆกับคนวัยทองเลยค่ะ เนี่ยแหละแล้วแบบคือความจริงมันก็ไม่ได้แบบรบกวนอะไรกับชีวิตเรามากแต่ว่ามันรู้สึกหงุดหงิดน่ารำคาญนะคะ เราก็เลยแบบเฮ้ยเราเป็นอะไรอะแบบไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะคะเลยคิดว่ามันอาจจะเกิดจากฮอร์โมนผู้หญิงของเราอะค่ะมันเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เราคลอดลูกเนาะ ความจริงแม่บ้านใช่อะกะว่าจะไปหาหมอแพทย์แผนปัจจุบันอยู่นะคะแต่ว่าคิดว่าถ้าไปหาหมอแพทย์แผนปัจจุบันเขาอาจจะไม่รักษาอะไรก็ได้หรือว่าอาจจะให้ฮอร์โมนมากินนะคะซึ่งฮอร์โมนอะ คือบางทีเราคือตอนเนี้ยกลัวการกินฮอร์โมนเพราะว่ากลัวกลัวอ้วนแล้วก็กลัวสิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วอีกอย่างนึงอายุเราอายุของแม่บ้านใช่อะยังไม่ถึงกับวัยหมดประจำเดือนไงยังไม่ถึงอายุที่จะถึงวัยทองก็เลยยังไม่อยากที่จะรักษาตรงนี้นะคะ ก็เลยไปปรึกษาพี่คนนึงนะคะพี่คนไทยเหมือนกันที่เขาเคยมีอาการคล้ายๆกันนะคะ เขาเคยไปรับการรักษาที่คลินิกแพทย์แพทย์แผนจีนนะคะแม่บ้านชัยก็เลยไปหาหมอคลินิกแพทย์แผนจีนที่แถวบ้านมานะคะ ซึ่งในไต้หวันนะคะคือแบบ คลินิกอ่ะมันจะมีหลายอย่างมากเลยนะคะมีทั้งคลินิกแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนจีนกายภาพแล้วก็คลินิกทำฟันนะคะซึ่งถ้าเราไปคลินิกเราก็สามารถใช้บัตรเจี้ยนเป่าขาเป็นบัตรประกันสุขภาพนะคะครั้งแรกที่เราไปก็จะมีค่าใช้จ่ายค่ะหนึ่งร้อยถึงสองร้อยเหรียญแล้วแต่ละแล้วแต่คลินิกนะคะแต่ละคลินิกก็ไม่เท่ากัน คือที่แม่บ้านใช่ไปนี่เขาก็ให้จ่ายครั้งแรกหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญค่ะ คุณแม่บ้านใช่นะคะเลือกคุณหมอที่เป็นคุณหมอผู้หญิงที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับภาวะประจำเดือนผิดปกติของผู้หญิงนะคะแล้วก็ภาวะแบบเอ่อภาวะหมดประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ตอนที่ไปเนาะแพทย์เขาก็จะจับตรงชีพจรของเรานะคะเหมือนเขาก็จะดูเช็คตรวจดูอาการแล้วก็เล่าอาการให้เขาฟังนะคะหลังจากนั้นแพทย์ก็อ่ะโอเคเดี๋ยวจะจัดยาให้นะคะแล้วก็พอดีแม่บ้านชายมีอาการปวดตรงบ่าต้นต้นคอแล้วก็ท้ายทอยด้วยนะคะแล้วคุณหมอเขาก็เลยเออโอเคเดี๋ยวรักษาตรงนี้ให้ด้วย เขาก็จะทำการครอบแก้วแล้วก็ฝังเข็มให้นะคะ ซึ่งแม่บ้านไช่เป็นคนที่กลัวกลัวการฝังเข็มนะคะ เพราะว่าตอนเราเป็นพยาบาลอะเราเคยไปช่วยหมอที่เขาเป็นแพทย์แผนจีนนะคะฝังเข็มคนไข้แล้วเรารู้สึกแบบมันน่ากลัว <laughs> มันเหมือนแบบอุ๊ยไม่กล้าขยับถ้าขยับนิดนึงเข็มมันต้องปักลึกลงไปแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวนะคะแต่ก็แบบ เออเอาวะลองดูสักครั้งก็ได้ไหนๆก็เรามาอยู่ที่ไต้หวันเราเป็นสะใภ้ไต้หวันแล้วเนาะเราต้องลองเราถึงจะได้เป็นสะใภ้ไต้หวันอย่างแท้จริง <laughs> เพราะว่าคนไต้หวันนะคะเขาจะแบบชอบมากชอบรักษาแพทย์แผนจีนมากๆเลยนะคะ สามีแม่บ้านไช่ก็เหมือนกันนะคะเวลานางปวดอะไรเงี้ยนางก็จะไปแบบไม่กลัวซาก็ครอบแก้วนะคะแต่ว่ากลัวซาแม่บ้านไช่เคยลองแล้วนิดนึงตอนไปนวดแล้วเขากลัวซาให้มันมันเจ็บอะมันเจ็บผิวหนังอะค่ะมันแสบๆอะไรเงี้ยแม่บ้านไช่ไม่ค่อยชอบนะคะ แต่ว่าที่ไปลองครอบแก้วนี่ก็โอเคนะคือรูปมันอาจจะดูน่ากลัวนะคะแต่ว่า ความระดับความเจ็บปวดที่เขาครอบให้เรามันไม่ค่อยปวดเท่าไหร่นะคือเวลาเราโดนแทงน้ำเกลืออันนั้นนะเจ็บมากกว่าอีกนะอืม คือเขาก็จะครอบแก้วเราประมาณสิบนาทีนะคะของแม่บ้านไช่ก็มีฝังเข็มตรงนี้ด้วยฝังเข็มจะนานกว่าครอบแก้วนะคะ แล้วความรู้สึกมันก็คือแบบมันเหมือนแรงกดแรงดันอะแรงดันจากในแก้วมันก็จะกดตรงกล้ามเนื้อที่เราปวดเนี่ยนะคะแล้วก็ให้เรารู้สึกผ่อนคลายเนาะหลังจากนั้นเขาก็จะให้แผ่นแปะนะคะมามาแผ่นแปะแก้ปวดมาแปะที่บ้านนะคะ ซึ่งของแม่บ้านไช่อะเหมือนตอนที่แบบก่อนที่เขาจะเริ่มครอบแก้วเขาก็จะมีแบบได้ยินเสียงเหมือนแปะแปะแปะเหมือนเป็นแบบเหมือนแม็กอะ ไม่รู้ว่าเขาเราไม่เห็นตอนที่เขาทำอะเนาะแบบรู้สึกเหมือนโดนแม็กเย็บกระดาษแปะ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 ตรงนั้นนะแล้วก็มีเลือดไหลออกมาแบบเยอะมากดูน่ากลัวมากแล้วก็สามีแม่บ้านไช่ก็เดินเข้ามาแล้วนางก็อุ๊ยน่ากลัวจังแล้วก็นางก็เดินออกไปแล้วก็ปล่อยให้เราอยู่ในผ้าม่านคนเดียวนะคะ หลังทำนะหลังทำรู้สึกว่ามันปวดปวดเกร็งๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็แต่พอกลับมาถึงบ้านแบบเราขยับร่างกายอะไรเงี้ยมันก็โอเคขึ้นนะพอตื่นมาอีกเช้าวันนึงก็รู้สึกรู้สึกดีขึ้นนะแบบหันอย่างนี้ได้ละตอนแรกหันแบบนี้ไม่ได้ จะปวดตรงคอร้าวมาตรงแบบกระดูกสันหลังเลยนะคะตอนนี้โอเคขึ้นแล้ว แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นยาจีน ยาจีนที่คุณหมอให้มาให้รักษาเกี่ยวกับอาการก่อนมีประจำเดือนนะคะก็ให้กินหนึ่งถุงเนี่ยนะคะกินหลังอาหารวันละสามมื้อนะคะให้กินอยู่เจ็ดวัน แล้วก็ให้งดกินอาหารเผ็ดอาหารรสจัด งดกินของเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวแม่บ้านไช่จะลองดูสักอาทิตย์หนึ่งนะคะแล้วก็ดูว่ามันมันจะดีขึ้นไหมแต่ว่ามันยังไม่เห็นผลหรอกต้องรอเดือนหน้าเดือนถัดไปว่าอาการของเราดีขึ้นหรือเปล่านะคะ แม่บ้านไช่คิดว่า เหตุผลที่มันเป็นอะเพราะว่า อากาศที่ไต้หวันนี่แหละอากาศที่ไต้หวันมันจะแบบมีช่วงที่ที่เป็นนะคะอาทิตย์ที่เป็นอะมันจะแบบฝนตกทั้งอาทิตย์เลยแล้วก็ชื้นอากาศชื้นนะคะแบบเย็นรู้สึกข้างนอกโดนเย็นๆตลอดเวลาแล้วแม่บ้านไช่เป็นคนขี้ร้อนไงคะขี้ร้อนมากๆไม่ไม่ชอบใส่เสื้อกันหนาวอะไรเงี้ยเนาะ อืม เวลาออกไปข้างนอกโดนลมอะไรเงี้ย เราก็แบบ เราก็รู้สึกแบบ เออ เย็นสบายดีอะไรเงี้ย เราไม่ชอบใส่เสื้อกันหนาวไง แต่พอตกกลางคืนมารู้สึกเหมือนร้อนๆหนาวๆยังไงไม่รู้ หนาวนะ ห่มผ้า แต่ว่าแบบเหงื่อออกพักๆๆๆๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้ก่อนนะคะว่า เออ ที่จะเล่าให้ทุกคนฟังว่าที่ไต้หวันน่ะ คลินิกแพทย์แผนจีนเนี่ยเป็นที่นิยมกันมากๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่บ้านชัยก็ขอตัวขอเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะทุกคน ก็คลิปหน้าอย่าลืมติดตามกันนะคะ ว่าแม่บ้านชัยจะเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับไต้หวันให้ทุกคนฟังอีกนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของแม่บ้านชัยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ